หน้าที่ของเจกบัตรนะสวัสดีครับเจก
สวัสดีครับ
นะครับมาปิดท้ายกันที่เรื่องจากเมลอย่างที่บอกว่าคุณผู้ฟังท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆอาจจะตื่นเต้นอาจจะไม่มีเวลาอาจจะดึกไปเขียนมาเป็นตัวหนังสือเลยเล่าเรื่องราวมานะครับเดี๋ยวเจกบัตรกับซิมวี่
ได้เลย ซินวี่
นะครับก็จะเอาเรื่องราวเหล่านี้มาถ่ายทอดให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกัน วันนี้เรื่องจากเมลเป็นยังไง
ครับอันนี้เป็นเรื่องจากคุณลี่นะครับ
ครับ
คุณลี่ฝากเรื่องนี้มาใน inbox
ครับ
เป็นเรื่องที่ผ่านมาประมาณ15ปีแล้ว
อืม
นะครับซึ่งตอนนั้นคุณลี่เนี่ยทำงานอยู่ใน ร้านขายแว่นตาแห่งหนึ่งซึ่งตำแหน่งของคุณลี่ตอนนั้นเนี่ยกำลังจะ
ครับ
ถูกโปรโมท
อืม
เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการร้าน
ครับ
เป็นร้านที่อยู่ในย่านการค้าแห่งหนึ่งแล้วกันพี่ใจกลางเมือง
อืม
นะครับลักษณะของ ร้านเนี่ยก็จะเป็นเหมือนอาคารพาณิชย์ทั่วไป
ครับ
ซึ่งลักษณะของร้านเนี่ยจะมีทั้งหมด4ชั้นชั้นล่างจะเป็นโชว์รูมนะครับโชว์สินค้าชั้น2เนี่ยจะเป็นห้องน้ำลานโล่งๆแล้วก็
อืม ครับ
ชั้น3และ4จะเป็นห้องพัก
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าห้องพักที่มีอยู่ที่ชั้น3และชั้น4เนี่ย มีสำหรับให้เป็นสวัสดิการของพนักงาน
อืม
ซึ่งเป็นพนักงานที่ อาจจะเป็นพนักงานที่อยู่ที่สาขาอื่น
ครับ
รวมถึงที่สาขานี้โดยรวมถึงตัวคุณลี่ด้วย
อืม
ซึ่งตัวคุณลี่เนี่ย แกพักอยู่ที่ชั้น
ครับ
3ลักษณะของห้องพักเนี่ย ที่ชั้น3และชั้น4เนี่ยจะเป็นแถว
อืม
ยาวไปนะครับแบ่งเป็นห้องชั้นละประมาณ6ห้อง
ครับ
นะครับซึ่งคุณลี่เนี่ยอยู่ที่ชั้น3อย่างที่บอกนะครับลักษณะของห้องก็จะแบ่งเป็นห้องห้อง
อืม
แล้วบนห้องแต่ละห้องเนี่ยด้านบนจะ หน้าห้องจะมีบานเกล็ด
ครับ
แล้วก็เหนือบานเกล็ดก็จะเป็นมุ้งลวด
อืม
ซึ่งลักษณะของแต่ละคนที่อยู่ก็จะ เป็นพนักงานซึ่งส่วนใหญ่ที่มาอาศัยอยู่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของสามีภรรยา
ครับ อืม
มาอยู่ ซึ่งตัวคุณลี่เองเนี่ยจะเป็นคนเดียวที่โสดนะครับ
ครับ
แล้วก็มาอาศัยอยู่ที่นี่ ซึ่งเหตุการณ์ที่คุณลี่เจอเนี่ย มักจะเจอเรื่องแปลกๆใน ที่ทำงานของคุณลี่ก็อย่างเช่นว่ามีอยู่วันหนึ่ง
อืม
คุณลี่แกกำลังขายของแล้วก็บริการให้ลูกค้าอยู่
ครับ
ก็เหมือนกับว่ามีเสียงคนเนี่ยวิ่ง อยู่บนชั้น2
อืม ครับ
ซึ่งคุณลี่บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับคล้ายๆเป็นสต็อก
อืม
แล้วก็เป็นห้องน้ำ
ครับ
แล้วก็เป็นที่เก็บของจุกจิกนะครับ
อืม
ซึ่งแกก็ไม่สนใจอะไรไป แต่ก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้น ในอาคารพาณิชย์เนี่ยก็คือเมื่อไหร่ที่
อืม
พนักงานหรือคนที่อาศัยอยู่ในตึกเนี่ย ดื่ม
อืม
หลังเลิกงานอะไรเงี้ยพี่ดื่มปุ๊บไฟดับปั๊บ
อืม
จะเป็นหลายๆครั้งติดกันเลย
อืม
ซึ่งทุกครั้งที่ไฟดับคุณลี่ก็ต้องเป็นคนมาสับคัทเอาท์ขึ้น
ครับ
โดยที่หาสาเหตุไม่ได้
อา
จนกระทั่งอยู่ผ่านไปประมาณสักปีหนึ่ง
ครับ
นะครับคุณลี่แกก็ใช้ชีวิตอยู่ตามปกติเนี่ยแหละ มีอยู่คืนหนึ่งหลังจากเสร็จภารกิจทุกอย่างแล้วคุณลี่แกก็เข้านอนตามปกติต้องบอกว่า
อืม
ก่อนหน้านี้ห้องของพนักงานแต่ละคนเนี่ยซึ่งอยู่ บนชั้น3และชั้น4เนี่ย
อืม
ในส่วนที่เป็นมุ้งลวดเนี่ยแสงบนทางเดินเนี่ยมันจะสามารถสาดเข้ามาได้
ครับ อืม
ซึ่งคนที่เคยอยู่หรือเคยอาศัยอยู่เนี่ยบางคนเขาก็เหมือนเอาแผ่นโฟมพี่
ครับ
มาปิดเพื่อไม่ให้แสงเข้าแต่คุณลี่แกค่อนข้างไม่ค่อยชอบเพราะว่าแกอยู่คนเดียวแล้วกลัวค่อนข้างจะแบบมันมืดแกก็เลยเอาไอ้โฟมเนี่ยออก
อืม อืม ครับ
ซึ่งสามารถมองเห็น ทะลุออกไปข้างนอก
อืม
ซึ่งมีอยู่คืนนึงแกก็นอนอยู่แล้วก็เหมือนกับว่าทำภารกิจซึ่งตอนนั้นก็ประมาณจะสักตีหนึ่งตีสองละ
อืม ครับ
แล้วแกทำเสร็จปุ๊บแกก็เริ่มเข้านอนปรากฏว่ากำลังเคลิ้มเคลิ้มจะหลับแกเหมือนเห็นหัวคนเนี่ย
อืม อืม
โผล่ชะโงกขึ้นมา
อืม
เหมือนมาแอบดูแก
อืม
แล้วก็พอแกหันไปมองปุ๊บ หัวนั้นก็หุบหายไปพี่
อา
ปรากฏว่าแกก็เก็บความสงสัยไว้ ไม่มีอะไร
ครับ
ใช้ชีวิตต่อไปจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งมีพนักงานซึ่ง
อืม
มาจากต่างสาขาเหมือนกัน
อืม
ตอนนั้นแกบอกว่าชื่อคุณสมโชค
ครับ
ซึ่งเป็นพนักงานที่ย้ายมาจากสาขาอื่นเป็นหนุ่มโสดคนหนึ่ง
อืม
ที่มาอาศัยอยู่ที่นี่ คุณลี่เองเนี่ยก็เหมือนเก็บความสงสัยไว้ว่าเอ๊ะจะเป็น
อา
คนนี้หรือเปล่าเพราะว่าดูเขาแบบแปลกๆ
ครับ เป็นคนนี้ที่มาแอบดูหรือเปล่าอาอืม
อะไรประมาณนี้ ซึ่งจนกระทั่งเก็บความสงสัยไว้ไม่ไหวก็วันหนึ่งหลังจากเลิกงานเขาก็เรียกสมโชคมา
ครับ
บอกว่าสมโชคมานี่สิพี่ขอคุยด้วยหน่อยปรากฏว่าก็บอกว่าให้คุณสมโชคเนี่ยเอาเก้าอี้มาตั้ง
ครับ อา
แล้วขึ้นมายืนสิ
เออ
ปรากฏว่าไม่ถึงพี่
ครับ
ตัวความสูงของเขากับความสูงของมุ้งลวดเนี่ย มันไม่สามารถที่จะชะโงกและเห็นหัวของ
อืม
คนได้เต็ม
ครับ
ก็เลยจบไปอีก
อืม
เสร็จปุ๊บ มาวันหนึ่งคุณสมโชคเนี่ยมีเหตุที่จะต้องย้ายสาขาแล้วก็ย้ายออกจากที่พักแห่งนี้ซึ่งตามระเบียบของบริษัท
ครับ
จะต้องมาเขียนแบบฟอร์มขอย้ายออกกับคุณลี่
อืม ครับ
ในขณะที่กำลังเขียนแบบฟอร์มเนี่ยอยู่ดีๆสมโชคก็ถามคุณลี่ว่า พี่ลี่ครับ
อา
ตกลงพี่ลี่จะเลิกกับผมใช่ไหมครับ
อา
คุณลี่ก็งง
อา
เอ๊ะ หมายความว่าอะไร
ครับ
ทำไมถามอย่างนี้ พี่ไปคบกับเธอตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงบอกเอ้า
อืม
ก็พี่อ่ะ ขึ้นไปนั่งคุยกับผมอ่ะ
ครับ
ที่ดาดฟ้าทุกคืนเลย
อ้าว
ต้องบอกว่า บนดาดฟ้าของอาคารเนี่ยพี่มันเป็นเหมือนดาดฟ้าโล่งๆไว้สำหรับพนักงานตากผ้าได้
อ่า ครับ
ซึ่งสมโชคเนี่ยเวลาเลิกงานดึกๆเนี่ยชอบจะขึ้นมานั่งกินกาแฟ
อ่า
แล้วสมโชคบอกว่า เจอตัว คุณลี่เนี่ยขึ้นมานั่งคุยกับแกและกินกาแฟเป็นเพื่อนแกจนกระทั่งเกือบเช้าตีสี่ตีห้าแล้วก็จะลงไป
ตายแล้วว่ะเออ
ซึ่งคุณลี่บอกว่า เอาอะไรมาพูด
เออ
เขาอะเป็นคนที่จะตากผ้าอยู่ที่หน้าห้อง
ครับ
ซึ่งมันมีที่พื้นที่พอสามารถตากผ้าได้เขาไม่เคยขึ้นไปตากชั้นบนและที่สำคัญเขาเป็นคนไม่กินกาแฟ
อืม ครับ
ซึ่งสมโชคได้ยินอย่างนั้นก็แบบ ตกใจ
อ่า
แล้วก็เอ๊ะอะไรแล้วตกลงว่าผู้หญิงที่มาคุยกับเขาทุกค่ำคืนเนี่ยเป็นใครแต่เขาก็เหมือนยืนยันนะว่าเป็นคุณลี่
ครับ อ่า อ่าอ่า
พอท้ายที่สุดก็ ด้วยความสงสัยแล้วก็ความตกใจ สมโชคเองก็ ย้ายสาขาไปพี่แล้วต่อมาก็ได้ข่าวว่าตัวสมโชคเนี่ยก็ลาออกไปแล้วก็ไปแต่งงานมีครอบครัว
ครับ อ่า ครับ
ซึ่งหลังจากนั้นตัวคุณลี่เองเนี่ยแกก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่
อืม
ตามปกติพี่
ครับ
แล้วก็ยังเก็บความสงสัยนี้ไว้ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแต่แกก็เหมือนกับว่าไปได้ยินมาจากพี่ที่เคยทำงานอยู่ที่นี่แล้วก็บอกว่าพื้นที่เนี้ยมันเคยเป็นพื้นที่ของแบบ
อืม อืม ครับ
วังเก่าเป็นพื้นที่เก่าในสมัยก่อนพี่แล้วก็
อ่า ครับ
มีประวัติ
อืม
อะไรประมาณเนี้ยพี่
เออนะครับคือมาในรูปแบบของคุณลี่
ครับผม อือฮึ
นะครับไปนั่งกินกาแฟนั่งคุยกับคุณสมโชคทุกวัน
ทุกคืน
จนถึงตีสี่
ตีสี่ตีห้าแล้วก็
มีหน้าอะไรอยู่ๆก็มาถามแปลกๆว่าพี่จะเลิกกับผมใช่ไหม <laughs> เจ้าตัวยังไงก็งงนะ
ใช่ครับ
เออแล้วที่ไปนั่งคุยอยู่อะใคร
นั่นสิพี่
เพราะเจ้าตัวก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ขึ้นไปนั่งคุยด้วยแน่ๆ
ใช่
เออนะครับเนี่ยอย่างที่บอกคุณผู้ฟังนะครับว่า เรื่องจากเมลเนี่ยบางเรื่องฟังแล้วก็ก็เพลินเหมือนกันนะเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกไงในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดนี่แหละฮะ บางคนไม่เก่งพูดบางคนเก่งพิมพ์ได้เลยนะครับส่งมาที่อีเมลของรายการที่ theghostradiothailand@gmail.com ย้ำอย่างนี้คุณผู้ฟังว่าทาง inbox อ่ะผมไม่แนะนำให้ส่งเพราะ inbox มันเลื่อนไปเร็วมากมันเร็วจริงๆมันมีหลายข้อความที่เข้ามาแต่ละวันนี่ยิ่งวันจัดรายการเนี่ย หลายร้อยนะฮะบางทีมันเลื่อนไปเร็วใช้เป็นเมลดีกว่านะครับเป็นเมลเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันเด้งเข้ามาอ๋อเห็นแล้วเมลนี้ทางทีมงานจะได้เห็นอ๋อมีเมลเข้ามาจะได้เก็บไว้จะได้เอามาเล่าให้ฟังกันได้นะครับสะดวกที่สุดแล้วนะครับขอบคุณเรื่องจากเมลด้วยก็แล้วกันนะครับที่ส่งเข้ามาที่
เยอะมาก
theghostradiothailand@gmail.com นะครับ